เริ่มไหมแล้ว มากี่คนละ <laughs> รอรอ
โอเค ไปแล้วอ่ะคุยกันไป
โอเค ขอเริ่มเลยนะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะแขกผู้มีเกียรติทุกท่านที่มาเดินในงาน Care Asia สองพันยี่สิบ วันนี้นะคะ ทักทายจากบูธ ดับเบิลยู ดี ซี Group นะคะ เรามาให้บริการเรื่องของการวางแผนการเงินเบื้องต้นค่ะ แล้วก็เดี๋ยวในส่วนของวันนี้ทักทายทางบ้านด้วย ในส่วนของการดูไลฟ์อยู่นะคะ วันนี้เนี่ยจะมีหมัดเด็ดจากพี่หมงมาต่อนะคะ
โอ้โหหมัดเด็ดเลยเหรอ
ใช่ อันนี้เรื่องเรื่องนี้เป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับคนไทย
เมื่อกี้นี้เพิ่งจะไลฟ์สดสดเมื่อกี้นี้บนเวที วันนี้มีหมัดเด็ดอีกแล้วฮะ
ค่ะ หมัดเด็ดโอเด็ดกว่า ยิ่งมันยิ่งเข้มข้นขึ้นเรื่อยๆค่ะ วันนี้เนี่ยพี่หมงจะเอาหมัดเรื่องของการวางแผนการเงิน
อ๋อฮะ
นะคะ
หมัดนะไม่ได้เห็บนะ
ไม่ใช่ <laughs> ในเรื่องของการวางแผนเกษียณทำยังไงให้เราเกษียณได้นะคะเพราะว่าจากสถิติเราพบว่าคนไทยเนี่ยส่วนใหญ่
ใช่แล้ว
เจ็ดสิบห้าเปอร์เซ็นต์
เกิน
อันนี้น่าเศร้ามากนะคะ
ที่เกษียณไม่ได้
ใช่ที่พลาดไม่ได้วางแผนก่อนเกษียณนะคะ
ใช่ไหม ใช่แล้ว
เพราะฉะนั้นวันนี้เดี๋ยวจะให้พี่หมง
มาเจาะเลยให้ดู
พาเข้าสู่ใช่ค่ะ
เรามาดูกันนะครับตอนนี้บรรยากาศนี่คือบรรยากาศอะไรฮะบรรยากาศในบูธของเรา
ใช่ค่ะเจาะเรื่องให้ดู ตอนนี้สดๆจากบูธของเราค่ะ ที่ไบเทคบางนาค่ะ
ไม่ได้ห้องส่งนะ
อ่ะจะเรียกเป็นห้องส่งชั่วคราวก็ได้ค่ะ
เดี๋ยวเราจะเข้าไปดูที่จอแล้วกันนะเป็นยังไงบ้างนะครับโอเคครับอ่า
ได้ค่ะเชิญค่ะ
วันนี้เราคุยกันถึงเรื่องเจาะลึกแผนเกษียณนะครับเกษียณได้วางแผนอย่างไร
เจาะลึกค่ะ ค่ะ
นะก็ อันนี้เป็นหัวข้อจริงๆเป็นวันพรุ่งนี้
ใช่ค่ะ
ตอน สิบเอ็ดโมง
เที่ยงไหมคะ
สิบเอ็ดโมง
อ่าโอเคค่ะ
สิบเอ็ดโมงที่นะครับ
ค่ะ
นะห้องเอ่อเวทีหลักนะครับในงาน Plenary Hall
ใช่ค่ะห้องอี เอช หนึ่งศูนย์หนึ่งค่ะ
ใช่พรุ่งนี้วันเสาร์นะครับตอน สิบเอ็ดโมงใครสะดวกก็เชิญมาที่งานแล้วกันนะครับ
ค่ะ
ก็มาฟังสดๆทุกในงานเนี่ยไม่ใช่มีเพียงแค่ผมพูดเรื่องของการเงินอย่างเดียวมีเรื่องของดูแลสุขภาพนะครับมีหมอโอ้ยพรุ่งนี้รายการดีๆเยอะเลยพรุ่งนี้มีคอนเสิร์ตด้วย
โอ้ยพรุ่งนี้ต่อ ต่อจากพี่หมอง
ใครฮะ
หมอช้างอ่า
โอ้นี่แหมจำแม่นคนเดียวเลยนะนะ
<laughs> ว่า
แล้วก็พอพอพี่ขึ้นไปเนี่ยเขาบอกว่าทำไมหมอช้างขึ้นก่อนหน้าคล้ายกัน
ค่ะ อ่า
นะพอหน้าคล้ายกัน
<laughs> เดี๋ยวจำผิดเดี๋ยวจำผิดค่ะ
จำผิดไอ้อ๋ออ๋อจบพี่ได้หมอช้างเหรอ
ใช่ค่ะใช่
อ๋อโอเคโอเคเพราะฉะนั้นมาดูแลเรื่องการเงินเสร็จปั๊บไปดูไปดูดวงต่อ
ไปดูฮวงจุ้ยต่อค่ะว่าจะจัดยังไงให้มันสำเร็จค่ะ
ไปดูฮวงจุ้ยต่อนะครับต้องปรับต้องปรับโงเห้งไหมก็มาติดต่อบูธข้างๆครับ
ใช่ ใช่ค่ะ
นะครับก็มาคุยกันเรื่องของแผนเกษียณอย่างที่บอกครับพรุ่งนี้จะคุยกันเจาะลึกถึงวิธีการวางแผนเกษียณนะครับว่าการการวางแผนเกษียณมีความสำคัญอย่างไร
ค่ะ
ก็ต้องบอกว่าเพื่อนครับ เอ่อเกษียณเป็นเรื่องยังไงก็ต้องมาถึง
แน่นอนค่ะ
นะทุกคนต้องมาเกษียณแน่ๆนะครับเกษียณวิธีการเกษียณมีสองวิธี
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งตั้งใจเกษียณ
ค่ะ
ตั้งใจเกษียณหมายความว่าเรามีการวางแผนมาอย่างดีแล้วแล้วเราก็อยากจะเกษียณจริงๆตามที่เราวางแผนไว้
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
อันที่สองคือไม่ตั้งใจเกษียณ
อืม
คือจริงๆไม่อยากเกษียณฮะอยากทำงานไปด้วยแต่มันทำไม่ไหว
อืม อืม
แล้วจำใจเกษียณ
เจ็บปวดนะ
เจ็บปวดนะครับอันนี้คือไม่ได้วางแผนหวังว่าคนชมไลฟ์วันนี้แล้วหรือพรุ่งนี้มาฟังสดแล้วเนี่ย
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
จะได้รับวิธีการวางแผนเกษียณได้อย่างแท้จริง
ค่ะ
และเกษียณได้ด้วยตัวเองจริงๆนะครับ
เกษียณได้แบบได้ใช้ไลฟ์สไตล์แบบที่ตัวเองต้องการนะคะ
ใช่ก็ต้องบอกว่าพรุ่งนี้หัวข้อเราจะคุยมีอยู่สี่ topic หลักๆอันแรกคือทำไมต้องวางแผนเพื่อเกษียณจะชี้ให้เห็นความจำเป็นที่ทำไมต้องตื่นตัวเรื่องนี้และที่สองคือมาดูวิธีการคำนวณซิเอ๊ะจำนวนเงินที่เราคาดว่าจะต้องมีเกษียณจริงๆจริงๆต้องมีเท่าไหร่คิดยังไง
อือฮึ อืม ค่ะ
นะครับแล้วก็มาพูดถึงเรื่องเครื่องมือแล้ว
ค่ะ
ก็จะพูดถึงเรื่องกองทุนรวมนะครับการคัดเลือกกองทุนหรือวิธีการเลือกกองทุนให้เหมาะสมกับแผนเกษียณของเรา
อา เป็นการจัดพอร์ตด้วย
รวมทั้งเรื่องของสุดท้ายคือเรื่องของการจัดพอร์ตลงทุนระยะยาวต้องจัดพอร์ตอย่างไรนะครับ
ค่ะ ค่ะ ค่ะค่ะ
ก็ให้หมดเลยตั้งแต่เป้าหมายจนถึงวิธีการไปสู่เป้าหมาย
อืม
นะครับ
เริ่มต้นที่การมีเป้าหมายก่อนนะคะ
ใช่ก็เหมือนเดิมครับเวลาเราจะลงทุนหรือทำอะไรก็ตามเนี่ยคำถามที่เราต้องถามบ่อยๆ
ค่ะ ค่ะ
นะครับเพื่ออะไร
ค่ะ
นะครับเพื่ออะไรสองต้องใช้เงินเท่าไหร่
อืม ค่ะ
สามเมื่อใด
อา
ถ้าแผนเกษียณเนี่ย
ค่ะ
แน่นอนเพื่อเกษียณเอารู้ละต้องมีเงินเท่าไหร่อันนี้ต้องมาหาคำตอบเมื่อใดคุณอาจจะเป็นหกสิบ
ค่ะ อา
บางคนหกสิบห้า
ค่ะ
บางคนบอกว่าเอ้ยจะห้าสิบห้าบางคนบอกว่าฉันสี่สิบฉันจะเกษียณได้ได้หมด
อา ค่ะพี่
ได้หมดแต่ว่า
แต่บางคน สี่สิบ ยังไม่ได้เริ่มเลยค่ะพี่
อะไรอย่างนั้นแต่สุดนะครับเพราะฉะนั้นเมื่อเรารู้ว่าเมื่อใดเนี่ยเราก็จะรู้ว่าต้องเตรียมอย่างไร
ค่ะ ค่ะ
นะเพราะว่าวิธีการลงทุนในแต่ละระยะเวลาเพื่อให้ครบตามเป้าหมายเนี่ยมันไม่เหมือนกัน
ใช่ค่ะ
นะครับ คราวนี้ยกตัวอย่างทำไมต้องวางแผนเพื่อเกษียณต้องบอกว่าอันนี้คือจะเป็นปัญหาไม่ได้เป็นปัญหาแห่งชาติเลย
อืมใช่
ซึ่งประเทศไทยเรารู้กันดีว่าเรากำลังเข้าสู่สังคมผู้สูงอายุ
ค่ะ
แบบแอบสูตคือแบบสมบูรณ์แบบ
ใช่ค่ะ
หมายความว่าหนึ่งรู้ไหมว่าอีกเก้าปีข้างหน้าเราจะเป็นสังคมผู้สูงอายุแบบสุดยอด
อืม เดินไปทางไหนก็จะเจอ
ใช่
ค่ะ
มาในงาน Care Asia เนี่ยคุณจะเห็นอัตราส่วนที่นะ
ค่ะ ค่ะ
นะเขาบอกว่าคนไทยเดินมาสี่คน
ค่ะ
นะจะมีหนึ่งคนที่อายุเกินหกสิบแล้ว
อา ค่ะสี่ต่อหนึ่ง
นะครับ สี่ต่อหนึ่งนี่คือสังคมผู้สูงอายุแบบสมบูรณ์แบบอันนี้โอเคเข้าใจแต่สิ่งหนึ่งที่มันไม่เข้าใจเลยก็คือประเทศไทยเราเองเนี่ยผู้สูงอายุที่เกษียณอายุเนี่ยนะครับมีรายได้ต่ำมาก
ค่ะ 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 อืม
รายได้ต่ำกว่านะครับ สามแสนห้าหมื่นบาท
สามแสนห้าไม่ถึงเดือนละ สามหมื่น บาท
นั่นคือสิ่งที่มันเกิดขึ้น
ค่ะ
คือเราเราเกษียณแต่อายุแต่เรื่องรายได้เราไม่สามารถเกษียณได้นี่คือปัญหาหลักของมัน
ค่ะ
นะครับและที่สำคัญที่สุดคือนี่มี research ล่าสุดมาบอกว่าอ้าวเขาที่เราหวังพึ่งระบบต่างๆที่ช่วยเราได้ไหมระบบบำนาญอะระบบบำนาญที่ดีที่สุดในโลกอยู่ที่สวีเดนนะอันดับสองเบลเยียมแบบสามเดนมาร์กไทยแลนด์อันดับห้าสิบสอง
ค่ะ ห้าสิบสอง
ระบบบำนาญที่ดีที่สุดในโลกเป็นอันดับห้าสิบสองของโลก
ค่ะ
เราต่ำกว่าอินเดียต่ำกว่าฮ่องกงต่ำกว่าฟิลิปปินส์สิงคโปร์เกาหลีใต้อินโดนีเซียญี่ปุ่นไม่ต้องพูดถึงเห็นไหมครับ
อื
เราต่ำกว่าเขาหมดเลย เราอันดับ ห้าสิบสอง คือหมายความว่าเราพึ่งพาเรื่องของระบบบำนาญในระบบข้าราชการหรือระบบต่างๆไม่ได้เลย
Provident Fund
และมันน้อยมาก
เป็นหนึ่งในนี้ค่ะ
คราวนี้มีข้อมูลล่าสุดอันหนึ่งดีมากเลยนะครับเขาบอกว่าที่ธนาคารของธนาคารประเทศไทยทำมาบอกว่าแหล่งที่รายได้ของคนเกษียณแล้วในประเทศไทยมาจากไหนบ้าง
ค่ะ ค่ะ
เราพบว่ารายได้เช่นมาจากบุตรจากเบี้ยยังชีพข้าราชการเงินบำเหน็จบำนาญจากคู่สมรสเราพบว่า ห้าสิบห้าจุดแปดเปอร์เซ็นต์ นี้ต้องพึ่งพาผู้อื่น
พึ่งพาผู้อื่นนี่หมายถึงคนในครอบครัว
ลูกหลานหรือคนในครอบครัวหรือแม้แต่อะไรก็ตาม
ค่ะ
ที่เป็นที่เราต้องดูไปพึ่งพาเขาอ่ะ
ค่ะ
อีก สามสิบสี่เปอร์เซ็นต์ ยังต้องทำงานอย่างหนักทั้งที่เป็นวัยที่ควรพักผ่อน
อืม
พวกเราลองนึกภาพนะครับรวมกัน ห้าสิบห้าบวกสามสิบสี่ ประมาณเกือบ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ที่ไม่สามารถอยู่ได้ด้วยตัวเองเก้านะครับ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับหมายความว่าประเทศนี้มีคนแค่สิบกว่าเปอร์เซ็นต์เท่านั้นเองที่สามารถเกษียณได้จริง
ค่ะ
เห็นหรือยัง
พูดไม่ออกนะคะ
นี่คือสึนามิที่ลอยอยู่กับคนไทยทั้งหมดวันนี้
ค่ะ ค่ะพี่
วันนี้เราใช้ชีวิตสนุกสนานรื่นเริงบันเทิงใจแต่เรารู้ไหมว่าเราจะเป็นคนหนึ่งที่เกษียณไม่ได้
อืม
เราคือ เก้าสิบเปอร์เซ็นต์ ของประเทศนี้ที่เกษียณไม่ได้ต้องบอกว่าเป็นความโชคร้ายของประเทศไทยเราเหมือนกันเนอะ
อืมค่ะ
ที่เรามีการเตรียมการเรื่องนี้มันน้อยเกินไปโดยเฉพาะเรื่องของ
ใช่
financial literacy ความรู้ทางการเงิน
อ่า
ในต่างประเทศความรู้ทางการเงินเราถูกวางแผนตั้งแต่วันที่เราเรียนตั้งแต่เรียนหนังสือ
ค่ะ
วันนี้จบแล้วยังไม่เคยวางแผนเลยนะเรายังคงเอ้ยยังคงบ่นตลอดเวลาว่าเฮ้ยหาเงินมานะฉันโธ่อย่าว่าวางผมวางแผนเลย
ค่ะพี่ ค่ะ
เงินทุกวันนี้ยังไม่พอใช้เลยนี่คือสิ่งที่เรามักจะคิดแบบนี้หลายๆคนก็เพียรพยายามทำงานอย่างหนัก
ค่ะ
เพื่อหาเงินเพิ่มขึ้น
ค่ะ
แต่พบว่าเมื่อหาเงินเพิ่มขึ้นรายจ่ายก็เพิ่มขึ้นตามด้วย
นี้เป็นไปได้ไหมคะว่าจริงๆแล้วปัญหาเนี่ยมันไม่ได้เกิดจากเรื่องหารายได้ได้น้อย แต่หลักๆคือความรู้ทางการเงิน
ความรู้ทางการเงินการจัดการทางการเงิน
ค่ะ
ความรู้ทางการเงินการจัดการทางการเงินเป็นเรื่องที่สำคัญที่สุด
ค่ะ ไม่ได้ตระหนักถึงเรื่องนี้
ใช่ คือการที่หารายได้เก่งเนี่ยเป็นเรื่องสำคัญใช่
ค่ะ ค่ะ
แต่ว่ามันไม่ได้เรื่องสำคัญที่สุดไง
ค่ะ
หาเงินเก่งต้องเก็บเงินอยู่
ค่ะ
สองสามคือบริหารเงินเป็นด้วย
อืม
หาเงินเก่งแต่ใช้เงินเก่งกว่านี่ bye bye ไม่มีทางเกิดขึ้น
ค่ะ
หาเงินเก่งเก็บเงินต้องอยู่เก็บเงินอยู่แต่ปั๊บความรู้ทางการเงินไม่มีนะครับเอาความรู้ทางการเงินที่มีอยู่นะครับคุณเอาเงินไปฝากแบงก์อย่างเดียวไม่มีวันคนส่วนใหญ่คิดว่าตัวเองมีเวลามากมาย
ค่ะ
โอ้ยไม่เป็นไรหรอกเดี๋ยวนะอายุหกสิบ หกสิบห้ามีเวลาตั้งเยอะเดี๋ยวห้าสิบห้าค่อยมาคิดไม่ทันแล้วครับ
อีกห้าปี
แผนเกษียณอายุเป็นเรื่องที่คุณมาคิดตอนห้าสิบห้าไม่มีวันทันนึกภาพนะครับคุณเหลือเวลาเก็บออมสั้นเนี่ยสิ่งที่เกิดขึ้นแน่ๆคือต้องหาสมมติว่าอีกห้าปีจะเกษียณละอีกสิบปีจะเกษียณเนี่ยพอร์ตการลงทุนที่คุณลงทุนได้ต้องเป็นลงทุนที่เสี่ยงมากไม่ได้แล้วนะ
ค่ะ แต่ส่วนใหญ่คนไม่คิดแบบนั้นสิคะพี่
นั่นแหละถูกไหมบอกว่า
ค่ะ
บอกว่าต้องรออายุห้าสิบก่อนแล้วค่อยวางแผนเกษียณผลปรากฏว่ามันวางไม่ทันเพราะเพราะคุณต้องหวังผลตอบแทนสูงๆแล้วผลตอบแทนสูงมันก็ตามมาด้วยความเสี่ยงที่สูง
ค่ะ อ่ะ ค่ะ อ่าค่ะ
และต้องใช้เงินก้อนใหญ่ในการลงทุนด้วย
ทีนี้ถ้าเกิดความผิดพลาดขึ้นมา
นั่นแหละคือ
หมายถึงเงินต้น
พังทลายทั้งหมดถูกต้องเงินเกษียณเป็นอย่างนี้หนึ่ง
ค่ะ
มันเรียกว่า serious money
ค่ะพี่
serious money แปลว่าเงินที่คุณไม่มีไม่ได้
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการวางแผน serious money ต้องเป็นวางแผนที่ต้องปลอดภัยต้องเป็นถึงได้ ไม่ใช่ต้องมาเอาชีวิตตัวเองมาเสี่ยงกับอัตราการขึ้นลงของผลตอบแทนในตลาด
ค่ะ นั่นหมายถึงว่าความสำคัญของการวางแผนเกษียณคือ ต้องมีเรื่องของระยะเวลา
รอเวลาเพราะฉะนั้นถ้าอายุน้อยๆคือเวลาที่ดีที่สุดเริ่มต้นเก็บออมก็เล็กๆเริ่มต้นเก็บออมนี่ไม่ใช่ไปฝากธนาคารนะ
อ่า ค่ะ ค่ะพี่ ค่ะพี่
เก็บนะครับรู้จักการลงทุน
ค่ะ
ง่ายๆเช่นลงทุนในกองทุนรวม
อ่าค่ะ
นี่คือเครื่องมือการเงินที่ง่ายที่สุด
ค่ะ
ที่คนทุกคนไปได้หมด
ค่ะ
นะวันนี้มีกองทุนรวมมากมายนะครับแต่ว่าก็ไม่แนะนำเช่นสมมติถ้าคุณทำงานกินเงินเดือนอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะพี่
กองทุนรวมที่คุณแนะนำก็คือที่ควรจะลงก็คือ อาร์ เอ็ม เอฟ
อ่า
Retirement Mutual Fund
ค่ะ
ได้ประโยชน์สองเด้งได้ประโยชน์จากการประหยัดภาษีด้วย
ได้ภาษีด้วย
แล้วก็ได้เก็บเงินเพื่อเกษียณด้วย
อ่าแล้วได้เงินคืนจากภาษีด้วยอ่า
หรือแม้ ใช่หรือแม้แต่ปัจจุบันมีอะไรมี S มี เอส เอฟ เอฟ ก็เหมือนกันก็เป็นการ
เอส เอส เอฟใช่ค่ะ
นะ Super Saving Fund ก็เป็นการเก็บออมเงินระยะยาวเช่นเดียวกัน
ใช่ไหมคะ
เป็นเครื่องมือที่ดีหรือในองค์กรใครใครมีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพ
โอ้วันนั้น
แต่บอกเลยว่านี่คือพิเศษใส่ไข่เลย
พิเศษสุด ใช่ใช่
แต่หนึ่งรู้ไหมว่าประเทศนี้มีคนที่มีกองทุนสำรองเลี้ยงชีพแค่สี่ล้านแปดแสนคน องค์กรที่จัดตั้งกองทุนสำรองเลี้ยงชีพมี หนึ่งหมื่นหกพัน บริษัทเท่านั้นเอง
โอ้น้อยมาก
เท่านั้นเอง เราหวังพึ่งว่าเออเราใช้ประกันสังคม
ค่ะ ค่ะ
หนึ่งรู้ไหมการคุณเราเอาเงินลงประกันสังคมเดือนเจ็ดร้อยห้าสิบ สามร้อยบาทเป็นเงินค่าสวัสดิการสี่ร้อยห้าสิบบาทเป็นเงินสมทบ
อืม
ไอ้เงินเข้ากองทุนเกษียณ
ค่ะ
สมทบแบบนี้ต่อเนื่องกันนายจ้างสมทบส่วนหนึ่งตัวเองสมทบส่วนหนึ่งรัฐบาลส่วนหนึ่ง
ค่ะพี่ ค่ะ
เก็บไปอย่างนี้เรื่อยๆทั้งหมดหนึ่งร้อยแปดสิบเดือน
ค่ะ
คือสิบห้าปีเต็ม
ค่ะ
หนึ่งจะมีเงินใช้เท่าไหร่รู้ป่ะเดือนละ
หนึ่งไม่เกินหนึ่งหมื่นห้าพันบาท
นั่นคือตัวเงินเดือนแต่เงินที่กองทุนสำรองเลี้ยงชีพที่คุณจะไอ้เงินที่กองทุนประกันสังคมจะให้คุณน่ะเดือนละ
ค่ะ
สามพัน บาท ทุกท่านลองนึกถึงภาพชีวิตคุณสิครับ
ค่ะ
อีกสิบห้าปีข้างหน้าคุณมีเงินใช้เดือนละ สามพัน บาทพอใช้ไหมแค่ สามพัน บาทเอา แค่กินอยู่มันไม่พออยู่แล้วอ่ะเอาแค่ค่านั่งรถไปรับเงินก็ไม่พออยู่แล้ว เพราะฉะนั้นมันหวังพึ่งไม่ได้
ค่ะ
มันไม่มีทางเลยผมบอกคุณเลยไม่มีทางเกษียณได้เลย
ค่ะ
เพราะฉะนั้นการวางแผนเกษียณจะเป็นเรื่องจำเป็นความรู้ทางการเงินเรื่องการวางแผนเกษียณ
เพราะฉะนั้นสิ่งที่สมควรให้ความสนใจเป็นอันดับแรก คือเรื่องของความรู้ทางการเงินค่ะ
ใช่ ใช่ หนึ่งหลายๆคนวันนี้
เชิญพี่หมู ค่ะ
อายุยืนยาวมากขึ้นบอกทุกท่านเลยครับว่าปัญหาของคนในสมัยนี้ไม่ใช่อายุสั้น ปัญหาของคนในสมัยนี้คืออายุยืนเกินไป
บ้าแปดสิบยังแข็งแรงอยู่เลยค่ะพี่ค่ะ
ใช่ คำพูดที่เขาพูดกันน่ะประจำล้อกันบอกว่าน่าเสียดายตายไปใช้เงินไม่หมดน่าสลดใช้เงินหมดแล้วยังไม่ตายฟังแล้วเจ็บจี๊ด ถูกป่ะ
คือ <laughs>
โศกนาฏกรรมชีวิตเลยนะตายไปแล้วนะครับตายมันไม่ใช่ปัญหา
ค่ะ
โศกนาฏกรรมชีวิตคือไม่ตายแล้วเงินหมด
แล้วถ้าโสดด้วย
โอ้โหเป็นไงล่ะนะครับนี่คือสิ่งที่เกิดปัญหาเพราะฉะนั้นการวางแผนเกษียณ
ค่ะ ค่ะ
life expectancy อายุยืนขึ้นเรื่อยๆครับ
ค่ะ
แล้วต้องบอกว่าแนวโน้มของทั้งโลกเลยคือการยืดเวลาเกษียณครับ
อืม
พอรู้แล้วว่าลำบากแล้ว
หกสิบไม่พอแล้วเดี๋ยวนี้ขยายไปหกสิบห้าแล้วนี่ค่ะพี่
นะครับ แล้วเนี่ยตรงภาพนี้มาเลยหลายๆคนเนี่ยอเมริกาบอกเลยว่าเขาอยากจะเกษียณที่อายุหกสิบห้านะ
ค่ะ
expect นะแต่ความเป็นจริงทำได้แค่หกสิบสองก็ต้องจำเป็นต้องเกษียณแล้วเหตุผลเพราะอะไรครับ
ค่ะ
health problem ปัญหาสุขภาพ
ค่ะ
นะครับหรือ disability พิการทุพพลภาพต้องออกจากงานนะครับ
ค่ะ
สามสิบหกเปอร์เซ็นต์ company downsize หรือบริษัทปิดกิจการอย่างตกงานช่วงโควิดเนี่ย
อืม ค่ะ
สามสิบสองเปอร์เซ็นต์
เกิดการเปลี่ยนแปลงค่ะ
หรือ care for spouse คือต้องออกมาดูแลพ่อแม่ที่ป่วย
อ่า
ออกมาดูแลภรรยาหรือคู่สมรสที่ป่วยก็ต้องออกจากงานนี่คือจำใจเกษียณ
ค่ะ ค่ะ
ทั้งทั้งที่ไม่อยากเกษียณเพราะรู้ว่าเกษียณแล้วคือคือถ้าฉันออกมาตอนนี้ฉันเกษียณไม่ได้เงินไม่พออยากทำงานแต่ทำงานไม่ได้
ค่ะ ค่ะ
เพราะต้องมาดูแลคนเหล่านี้นี่คือเหตุผลเพราะฉะนั้นไอ้ความจริงกับความเป็นจริงเนี่ยนะครับความเป็นจริงกับสิ่งกับกับสิ่งที่คาดหวังเนี่ยมันไม่ตรงกันเพราะฉะนั้นกระบวนการของการวางแผนเกษียณมันจะหวังว่าจะทำงานได้ไปเรื่อยๆเป็นไปไม่ได้ถึงอยากทำก็ทำไม่ได้พรุ่งนี้เราจะคุยเรื่องนี้กัน
ค่ะ ค่ะ อ่า
นะ
ค่ะ
นะครับสุดท้ายนิดหนึ่งจุดก่อนท้ายทุกท่านครับวันหยุดกับวันทำงานคุณคิดว่าวันไหนใช้เงินเยอะกว่ากัน
วันหยุดสิคะพี่
หยุดนะคะโดยเฉพาะวันพรุ่งนี้วันวันหยุดนะฮะ
วันหยุดค่ะ
มาเดินงานที่นี่นะครับนะมีโอกาสเสียตังค์แน่ๆในแถวนี้
ค่ะ ของกินก็อร่อยแพ็กเกจดีๆก็เยอะเลยค่ะ
ของกิน ถือว่าเพราะฉะนั้นวันหยุดกับวันทำงานวันหยุดคือวันที่คุณใช้เงินมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
คำถามสำคัญสุดท้ายครับ วันเกษียณคือวันหยุดทุกวันของคุณคุณเตรียมเงินไว้เพียงพอแล้วหรือยังหากอยากรู้ว่าจะเตรียมยังไงวางแผนอย่างไรพรุ่งนี้หนึ่งชั่วโมงเต็มครับที่งาน Care Asia ครับเวลา สิบเอ็ดโมงตรงนะครับที่เวทีใหญ่ครับพบกันนะครับวิธีการเตรียมแผนเกษียณเจาะลึกแผนเกษียณนะครับเกษียณอย่างไรได้ด้วยการวางแผนการเงินครับแล้วพบกันวันพรุ่งนี้นะครับ
โอ้ ขอบคุณมากเลยค่ะพี่มงสำหรับวันนี้
เย้
โอ้ยเป็นยังไงกันบ้างคะ หมัดเด็ดเบาๆนะคะเนี่ย
เบาเบาเกือบน็อกแล้วเบาหมดโอเค
เกือบน็อกแล้วค่ะเมาหมัด <laughs> นะคะ แต่พรุ่งนี้อยากให้ดูกันจริงๆค่ะ มันเรื่องสำคัญของเราเองเลย เพราะว่าทุกคนต้องมีการเกษียณไม่วันใดก็วันหนึ่งนะคะ
แล้วสมมติว่าใครไม่สะดวกมาก็ดูฟังไลฟ์แล้วกันนะในเพจของเรา
ใช่ค่ะ เดี๋ยวพรุ่งนี้เราจะแชร์ไลฟ์ให้ดูนะคะ อย่าลืมนะคะ เริ่มต้นที่การมีเป้าหมายทางการเงิน ถ้าวันนี้ยังไม่รู้จะเริ่มต้นเป้าหมายยังไง ปรึกษากับ Wealth Designer ของบริษัท
ใช่
ดับเบิลยู ดี ซี Group ได้ค่ะ เรายินดีให้บริการค่ะ
หนึ่ง อีกนิดเดียวหลายๆคนบอกว่า เงินนิดเดียวอ่ะวางแผนการเงินไม่มีเงิน
ยิ่งต้องวางค่ะ
ใช่
ยิ่งต้องวางค่ะ
การวางแผนการเงินมันไม่ใช่ต้องรวยแล้วมาวางแต่มันต้องวาง
ค่ะ
ตั้งแต่วันนี้ทำทำเท่าที่ทำได้
ใช่ค่ะ
พร้อมเท่าที่พร้อม
ใช่ค่ะ
โอเคไหมครับแผนที่ดีคือแผนที่เริ่มต้น
ทันทีค่ะ
ใช่แล้วนะครับ
อย่างที่พี่หมงบอกค่ะ ย้ำกันอีกทีนะคะ คีย์หัวใจหลักของการวางแผนการเงินให้สำเร็จ ไม่ใช่เรื่องของตัวเลขทางการเงินค่ะ แต่เรื่องของความรู้ทางการเงินนะคะ เรามาเติมสิ่งนี้ด้วยกันนะคะ แล้วเดี๋ยวเราจะได้ประสบความสำเร็จทางด้านการเงินไปด้วยกันค่ะ
พรุ่งนี้พบกันครับสวัสดีครับบ๊ายบายครับ
ค่ะขอบคุณมากค่ะสวัสดีค่ะ